เข้ามาก็เสีย เอ้ยเจมส์เจมส์เข้ามา
สวัสดีนะแปะทะเบียนกันก่อน
สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้จัดตั้งโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ด้วยทรงห่วงใยปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติ และทรงมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย ไม่มีคนและสัตว์เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืน จากปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นภัยทำให้ถึงแก่ชีวิต องค์การอนามัยโลกได้มีเป้าหมายในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปในปี 2573 โดยมอบหมายให้ประเทศไทย